บอกแล้วก็บอกเลยว่าเมื่อคืนเกิดเหตุการณ์นรกมากเมื่อคืนของในเกมนะทุกคนนะวันที่ 28นะมันเกิดการณ์นรกมากเลยเว้ยคือ โดน โอ้ย ซอมบี้กระทืบเละเลย ก็ไปแบบก่อนก็ไปฟาร์มหนักด้วยนะไปฟาร์มมาก็ เพื่อ กันซอมบี้พวกนี้แหละ คือซอมบี้พวกนี้มันโหดมากก็โคตรๆเลยละ เดี๋ยวพาไปดูว่าผมไปฟาร์มอะไรมาบ้างดีกว่าเดี๋ยวไปดูก่อน นะกลับว่าทำ quest นี้เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันถ้าว่ามันอยู่ใกล้ ใกล้มากๆนี่คือก็จะอัพกะว่าจะอัปเกรดบ้าน ให้มันดูหนักๆดูหน่วงซะหน่อย ปึ๊บ ตรงนี้ก็คือตอนนี้ตรงเนี้ยซอมบี้มันตีไปก็เลยเอาปูนมาเอาคราฟบล็อกปูนมาใส่แม่งเลยตอนนี้ก็โบกด้วยปูนโบกด้วยปูน แล้วก็โบกตรงนี้ด้วยปูนบางส่วน นะเพราะว่าพวกนี้มันตีแบบโอ้โหโคตรหนักบอกเลย นี่ผมได้ของมาแล้วนี่จักรยานได้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือ อะไรนะ เราต้องหาหนังสือก่อนใช่ไหมเดี๋ยว อันนี้ก็ปล่อยกันไหม รู้กันไปนึงนะ นี่ไง นี่ พวกนี้ สองเนี่ยไม่ค่อยห่วงอันนี้ก็ไม่ค่อยห่วงแต่ห่วงอย่างเดียวคือ พวกโครงรถพวกอะไรอย่างเงี้ย ไหนวะโครงรถ อ่ะเฮีย มัน20กว่าเลยเห็นปะ ก็บอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆไอ้นี่ก็ยิ่งหนักเลยเนี่ย นี่มีหนึ่งที่ไม่ต้องพูดถึง มันเป็นอะไรวะ โครงรถอะ รถใหญ่อะ ปวดหัวสุด ดู นี่ต้องโครงรถแม่งอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ โอเคให้มันคาบลูกซองมา กระดาษหมดแล้วโอเคเรามาเก็บของไปหนึ่ง เอ้ยได้ขวานดีมานี่หว่าเก็บขวานกาไป เดี๋ยวนะ ขอเก็บของก่อนเก็บ เฮ้ยอาหารได้อาหารมาอยู่นี่หว่า เก็บ ตอนนี้ก็เริ่มแยกของเอ้ยแต่ลืมบอกทุกคนตอนนี้เต้นไม่อยู่เต้นไม่ว่างก็เลย ไม่ได้พามาด้วย ก็เลยเล่นมาก่อนคนเดียวโอ้ ไม่เป็นไรหรอก มันเกมไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอก มั้งนะ ปึ๊บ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  เก็บ เก็บ อันนี้ก็เอา แล้วก็เอาขวานนี่เก็บไปขวานนี้ ปึ๊บ เฮ้ ใส่ได้อีกเหรอ ใส่ได้บ้างอะ เลเซอร์ไหม <laughs> อะไรที่ใส่กับขวานได้บ้างอะ ใส่กับขวานเหรอไอ้นี่ได้ไหม อันนี้ได้ใส่ได้มั้ง ลองดู เอ้ยได้เว้ยเอ้ยได้ด้วย ขวานนั่นมีเท่าไหร่แล้วอะ24ไม่เอานะฝนไม่ตกนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ฝนตก เดี๋ยว ไปไอ้นี่งั้น ไหนๆก็ได้ไปหา trader ก่อนแล้วกัน ว่างจัดไปหา trader ก่อน ตอนนี้ได้จักรยานมาแล้วก็ถือว่าโชคดีเพราะว่า มันไว ดูนะดูดิ โคตรไว อย่างน้อยก็ต้องก็ดีกว่าวิ่งไปวิ่งมานะ trader อยู่ใกล้ๆวิ่งก็เหนื่อย เดินก็นานนาน ถึงแล้ว อ้าวเปิดทิ้งไว้ด้วย ดีแล้ว สวัสดี trader สวัสดี trader
A nickel ain't worth a dime anymore.
มีอะไรขายที่มันดีๆไหม ที่มันไม่ใช่ของกากๆอะ ซีเมนต์ ขอแค่ผงมันก็พอ ขอบใจ เอ๊ะ หมวกเหรอ เรา craft ได้แล้วใช่ไหมขอ ดูก่อนนะอันนี้
Those damn things are selling like hotcakes.
เรา craft ได้เกรดอะไรวะสีฟ้าเลย ก็เป็นเกรดสูงสุดปะของในการ craft ของพวกเนี้ย เดี๋ยว กระสุนนี่อันนี้แหละที่ต้องอันนี้เราจำเป็น เอ๊ะลืม gunpowder gunpowder อยู่ไหน gunpowder ทำไมอันนี้มันถึงขายได้แพงขนาดนี้อะ damage มันดีกว่า โอ้โห damage มันดีกว่าเว้ย เฮ้ยกระสุนว่ะ1,900เจริญเหอะ ปอกกระสุน
That's right, do the math.
ก็คราฟได้อยู่นะ เอาไม่ได้ดีว่ะ ลงไหนเนี่ย ยิงได้ไหมสอยแม่งให้ล่วงได้เลยอะ เอามันทิ้งไปไหนวะ ทิ้งไปไหนวะ โอ้นี่ โอเคทิ้งสกไกลเลยช่างแม่งไม่เอา ถ้ามันไกลอะขอเป็นมอเตอร์ไซค์ก็พอ รถก็มีแถวนี้รถเยอะรถเยอะนี่หว่า โอเค อียัด นี่กระสุนพร้อมใจพร้อม เฮ้ยบอย เฮ้ยบอย เฮ้ย เฮ้ย แล้วยิง เฮ้ยตกใจคิดว่ายิงรู้ไม่ได้ ฮ่า ดีแล้วตัวปัญหาจบไปอีกหนึ่งตัวเฮ้ยแล้วมันอะไรเนี่ยทับโดนขาวไปได้ไอ้เปรต โอ้ยดีกว่าเยอะ ดีกว่าลงล่างอีก อ๋อ เสียงมาระดับเลย อ๋อดอกจากศพ ตีแม่ง เดินขึ้นมาเลยจัดให้ทีละตัวเลยน้อง อยู่ไหนวะ ไอเวน ขยะ ไอเวน ทำไมไม่ได้ขยะ โอ้อันนี้แหละไม่ขยะ ค้นเลย ทีเดียวอยู่เลยเว้ย ฮัลโหลโอ้ อันนี้มีแล้วไม่เอา ทิ้ง ไป คนทีละอัน เลยล้อเหรอ ปึ๊บปึ๊บไฟฉาย ไฟฉายใส่กับอะไรดีเอ่ยใส่กับ AK ไหม AK ใส่ไหมนะ AK เอ้ยทิ้งขยะก่อนดีกว่าเอามาเนี่ย โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค นี่อะไรอะแปะ อ๋อปุ่ม อะไรเอ้ยหนังสืออ่านเลย ไปส่ง quest ได้แหละ ว่าดูหักอะ เฮ้ยหม้อไม่เอามีแล้ว เหล็ก ข้างบนนั่นอะไร นี่อะไรอะ อ่าฮะไม่มีอะไรหยุดผมได้บอกเลย นอกจากวัน ครบวันที่7อะนะโอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มใช่ผมก็จะไปฟาร์ม ไปฟาร์มส่วนไหนของ ที่นะ แถวนี้มั้ง ในแถวนี้แหละเพราะว่าแถวนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลยแถวนี้ เนี่ย แถบเนี้ย ยังเหลืออยู่ยังเหลือหลายจุดอะที่ยังไม่ได้ฟาร์ม เดี๋ยวก็น่าจะย้ายแล้วล่ะน่าจะไม่ใช่ย้ายดิน่าจะไปเมืองอื่นถ้ามีเส้นทางอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แบบตรงอะไรเงี้ยถ้ามีถนนใหญ่นะไม่ได้ก็ไปทางซ้าย ซ้ายล่าง ตรงไปยาวๆเลยเพราะว่าต้องการหาเมืองอย่างนี้อีก เป็นเมืองใหญ่อ่ะอันนี้มันแค่เมืองเล็กอะเห็นไหม มันไม่ใช่ว่าเมืองเหมือนแค่หมู่บ้านไม่ใช่หมู่บ้านดิมันเป็นแค่รัฐเล็กๆเล็กๆอะ เฮ้ยไว้เจอกัน part หน้าไม่ก็เกมหน้ามันก็เกมอะไรก็แค่ติดตามรอชมแค่นี้ ติดตามรอชมติดตาม อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ